สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เจี๊ยบมาแชร์เคสเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะมะเร็ง
เคสมะเร็ง เออก็ก็มาสรุปมาสรุปให้เคสที่เป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
นะคะ ก็ผู้หญิงที่วัย สี่สิบ ปีเศษ
อืม
แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ต้องรักษา ก็มาเจอตั้งแต่ก่อนรักษา
อืม
แล้วก็แนะนำไปให้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นทรุดตอนที่เข้าสู่กระบวนการรักษา
ค่ะ
ผลจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ เจ็ด เดือน กับการรับคีโมทั้งหมด สิบสอง ครั้ง
อืม
ผ่านฉลุยไม่เคยถูกปฏิเสธ แม้แต่ครั้งเดียว
อืม
ค่าเลือด ดับเบิลยู บี ซี ไม่เคยต่ำกว่า สี่พัน
อืม
นี่คือเป็นความมหัศจรรย์ของเจลของเราที่มีผลลัพธ์ที่ที่ที่ดีเยี่ยม
ค่ะ
ต้องบอกว่าดีเยี่ยม
ค่ะ
เพราะว่าทำงานมา สิบ ปีก็ยังไม่เคยเจอผู้ป่วยโรคมะเร็งท่านไหนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธเลย
อืม
บางครั้งแม้กระทั่งกับแม้กระทั่งทานเจล
ค่ะ
ก็ยังมีว่าก็ยังมีว่าถูกเลื่อนบ้าง
ค่ะ
แต่เคสนี้ไม่เคยถูกเลื่อนเลย เพราะฉะนั้นคีโม
อืม
สิบสอง ครั้ง แล้วใช้เวลา เจ็ด เดือน เท่ากับเขารับคีโมโดยเฉลี่ยสถิติเดือนละ สอง ครั้ง เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก
ค่ะ
ซึ่งผู้ป่วยจะต้องแข็งแรงสมบูรณ์มาก แล้วเป็นผู้หญิงซึ่ง มีความมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือโดยปกติเราจะทราบกันอยู่แล้วว่า ขณะรับคีโม คนที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งขณะรับคีโมนั้นโอกาสที่จะ มีมีลูก
ค่ะ
ค่อนข้างที่ยาก
อืม
มีประจำเดือนเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
แถม สุขภาพแข็งแรงเนี่ยยากมาก
อืม
แต่เคสนี้ก็คือคราวก่อนที่แชร์ไปก็มีเรื่องของมีลูกไปแล้วเนาะที่ทานเจลเราแล้วก็คีโมจบคีโมหกเดือนมีลูกไปแล้ว
ค่ะ
แต่เคสนี้ช่วงระหว่างที่รับคีโมมาเนี่ยในเจ็ดเดือนมีประจำเดือนด้วย
อื
ซึ่งอันนี้คืออันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความเป็นความมหัศจรรย์ของเจลเราจริงๆซึ่งเนี่ยเป็นเคสซึ่งอยากจะไปเจอลูกค้า <laughs> อยากจะไปเจอผู้ผู้ป่วยที่จะไปแบบนั่งคุยสัมภาษณ์
ม อืม อื ม
เองด้วยตัวเองด้วยซ้ำเดี๋ยวจะต้องหาเวลาไปเพราะอยู่ปาจีน
อืม อืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความประทับใจมาก แล้ววันนี้ก็คือจบคอร์สแล้ว
อืม
สิบสอง ครั้งจบแล้ว คุณหมอนัดวันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาเพื่อจะทำ ซี ที สแกน
อืม
ทำซี ที สแกนแล้วก็ส่องกล้องดูลำไส้ว่าเป็นไง
อืม อืม
เราแล้วจะมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังอีกนะคะ
เคสนี้พี่เจี๊ยบให้เขาทานกี่ตัว
ไปเตรียมให้ทานทั้งหมด สี่ ตัวเลยก็จะมีอูมิ
สี่ตัวเลย
มีฮาร์ท
ค่ะ อ๋อฮะ
สำคัญมากคือตัวฮาร์ทไม่แพ้อูมิเลย
ค่ะ
แล้วก็มินเอ็กโซ
มินเอ็กโซอืมอ๋อ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
สุดยอด
เอ่อ ช่วงที่มีประจำเดือน เดือนไหนที่มีประจำเดือน ค่าเลือดก็ช่วงที่ ช่วงที่จะต้องไปหาหมอ ที่จะต้องไปรับคีโมตอนนั้น
ค่ะ
เจาะเลือดเลือดก็จะ drop ไปนิดนึง จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่พัน กว่าๆแต่แค่นั้นไม่มีต่ำไปกว่านั้น
ค่ะ ไม่มีต่ำกว่านั้นแล้ว
มีแต่สูงขึ้น
อืม
สี่พัน กว่าถึง หกพัน กว่า นี่คือค่าเลือดของเขาตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
มีความสุขมากค่ะ ดีใจกับลูกค้าที่เขามีผลลัพธ์ที่ดีๆแบบนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.